กลับมาแล้วอย่างรวดเร็วนะคะ ไปกันต่อค่ะ คลื่นครู 93 ฟาเรนไฮต์ค่ะ เขาฉลองครบรอบ 10 ปีนะคะ ก็จัดกิจกรรมสุดพิเศษขึ้นมา แล้วก็เชิญ Nine Entertain ไปด้วยนะ ไปร่วมเดินทางตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โอ้บรรยากาศงดงามเหลือเกินค่ะ
เพราะอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสบรมราชาภิเษกครบรอบ 60 ปี คลื่นครู 93 ฟาเรนไฮต์จึงจัดกิจกรรมสุด Exclusive One Life Special Footstep of the King in Switzerland โดยชักชวนคนฟังผู้โชคดี รวมทั้ง Nine Entertain บินลัดฟ้าไปเปิดประสบการณ์ตามรอยพระยุคลบาทในหลวงถึงเมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อนำมาบอกต่อให้ประสงค์นิกรชาวไทย ได้รับรู้ถึงความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ค่ะโดยมีพีเจแนนกัญญาดาและหม่อมหลวงพาสารสวัสดิวัฒน์รับหน้าที่เป็นไกด์กูรูพาเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆค่ะ และพอเดินทางถึงเมืองคารองส์ปุ๊บ ทุกคนก็มุ่งหน้าไปขึ้นเรือสุดหรูเพื่อล่องทะเลสาบลากเลอมอง หรือทะเลสาบเจนีวา เพื่อเดินทางสู่เมืองโลซาน ซึ่งเป็นเมืองที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเคยประทับตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ค่ะ
และสาเหตุที่เราพาคุณผู้ฟังทั้งทริปมาเนี่ยไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าเมื่อครั้งหนึ่งนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ของเรานะคะ ก็มีโอกาสที่จะมาล่องเรือสำราญที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ยามที่อากาศดีเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8รัชกาลที่9ก็จะมาล่องเรือใบตรงนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าทางโน้นเนี่ยเป็นเทือกเขาแอลป์นะครับซึ่งมีหิมะปกคลุมนะครับมองมาได้เลยครับฝั่งด้านโน้นเป็นฝรั่งเศสนะครับ ทะเลสาบนี้2พรมแดนครับ
หลังดื่มด่ำกับความสวยงามของธรรมชาติแล้วนะคะ หม่อมหลวงพาซันและพีเจแนนก็ไม่พลาดที่จะเดินเข้าไปชมความหรูหราของโรงแรมบริวาสพลาซ่าโรงแรมเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงกว่า100 ปี ตั้งอยู่ริมทะเลสาบเลอมอง ซึ่งเป็นอีกสถานที่สำคัญของราชสกุลมหิดลค่ะ
บริวาชพาเลสนี่ก็ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเหมือนพระราชวังเลย
ใช่ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนไทยด้วยใช่ไหมคะพี่อิง
ครับนะครับ เพราะว่าเป็นโรงแรมที่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับตอนนั้นเนี่ยทั้งสองพระองค์ได้อภิเษกสมรสที่วังสระปทุมเมื่อพุทธศักราช 2463 แล้วก็ได้เสด็จมาประทับที่ยุโรปนะครับมาที่ยุโรปแล้วก็เหมือนกับมาฮันนีมูนที่เนี่ยครับ
โอ้ แล้วนั้นได้ข่าวว่าหลังจากนั้นอีกหลายหลายปีต่อมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์องค์ไหนของไทยเสด็จมาที่นี่ก็มักจะเลือกมาประทับที่นี่เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็เจ้านายส่วนใหญ่ก็จะทรงเลือกใช้มาสถานที่ที่นี่มาประทับที่นี่ครับ
นั้นวันนี้โชคดีของพวกเราและคุณผู้ชมมากๆเดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าจะโก้หรูแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะคะ
ครับเราก็จะมาพักที่นี่เหมือนกันครับ
พอพูดจบปุ๊บทั้งคู่ก็รีบตรงดิ่งไปที่ห้องพักเพื่อชมความหรูหราและความเก่าแก่ของโรงแรมทันทีค่ะ หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่สวนสาธารณะเดอนองตูริมทะเลสาบเลอมองซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลาไทยเฉลิมพระเกียรติที่ในหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดและทรงลงพระนามาภิไธยเมื่อปีที่แล้ว ศาลาไทยแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีและเป็นการฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างราชอาณาจักรไทยและสมาพันธรัฐสวิสครบ 75 ปีค่ะ โดยใช้เวลาในการสร้างถึง 10 ปีออกแบบโดยพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่นศิลปินแห่งชาติปัจจุบันศาลาไทยยังเป็นสถานที่สำคัญที่มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาเยี่ยมชมความวิจิตรการตาถึงปีละเกือบ 200,000 คนค่ะ หลังจากนั้นทุกคนก็ไปยืนโพสท่าถ่ายรูปคู่กับรูปปั้นลิง3ตัวที่กำลังทำท่าปิดหูปิดปากและปิดตาซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ในหลวงทรงโปรดและทรงฉายพระรูปเสมอโดยความหมายของรูปปั้นลิงที่ทำท่าทางแบบนี้นะคะก็คือการไม่ยอมฟังดูและพูดในสิ่งเลวค่ะ ภาพแห่งความประทับใจยังไม่หมดแค่นี้นะคะพรุ่งนี้ Nine Entertain จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับแฟลตที่สมเด็จย่าและในหลวงเคยประทับห้ามพลาดชมเด็ดขาดค่ะ